อีไม่ใช่ละ
โอเคครับ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับผมนี่อยู่ผมในคาตากันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ พวกเรานะครับอยู่กันในอ่า Jukucrush UHC season สิบนะครับ เราอยู่กับพี่ทูแล้วก็
ทุกคนครับ
น้องโพส
โทษของพี่โทษ ด้วย
I got
ตายเหรอ ตายใช่ไหม
ฮะ
first boot
หน้าเนี่ยตายทำไมตาย
First Blood
first boot
จีจี
ประเด็นคือเข้าช้าสุดและตายคนแรก
โอ้ my god
บันเทิงที่สุด
ผมไม่เชื่อโป๊ะแล้วแน่นอนหนึ่งคน
บันเทิงวรรณคดี
ตอนนี้สีสีส้ม
พี่มีปัญหา
เลือดเยอะมาก
ผมมีปัญหา เวลไม่ถึงขุดแป๊บ
น้องเลือดเต็มอยู่เลย เย่เทสระบบเลย
อู้
ระวังตกลาวา
โอเคเวลสองละ เออ
โอ้ผมไม่ปล่อยชีพครับ
อ่า เมื่อกี้จะ enchant โซนกลาง protection
ผมลงถ้าผมลงต่อเลยนะครับ ไม่มีอะไรทำนะ
เออเออลงต่อเลย หรือไม่ก็ไปนรก
งั้นครับ
เฮ้
ครับ
ยอุ้ยลาวา
ระวังระวัง
ครับดาบเพชรเลย เอ้ย ดาบดาบเหล็กเลยป่ะพี่หรือว่าไง
ดาบเหล็กเลยก็ได้เพราะว่าดาบเพชรเรายังมี อะไรก็ตามที่เราไม่มีรีบคราฟ หินทั่งโกน
โอเค ฮะ หินท่าอะไรนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอเหล็กกูอยู่ไหนวะ
อ้าว เหล็กอยู่ที่ผมหนึ่งก้อนสองก้อน
เอ่อพี่เอาเหล็กตรงที่ผมไปก่อนก็ได้สิบห้าอัน
ไม่พอปะเนี่ย
อ้าวผมยังไม่ได้ทำอุปกรณ์ไม่หมดเลยทำไม่หมดเลย
ดาบ knockback ยังไม่ควรเท่าไหร่
เอ่ออย่าอย่าใช้เลยครับ
พี่ขาดเหล็กอีกหนึ่งอ่ะ
อ่า หยิบหยิบเอาเลยพี่หยิบเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจอเหล็กเยอะมากเลยอะ
หรือให้ผมหยิบให้ เอาไป
อ่าพี่พี่โอเคขอบคุณครับ รู้ใช่ไหมว่า enchant หนึ่งบวก enchant หนึ่งกลายเป็น enchant สอง
รู้ครับ
สองบวกสองได้สาม
แปลว่าพี่จะเอาหนังสือมา enchant เพื่อที่จะทำอันนู้นแล้วก็ตีบวกรวมๆกันใช่ไหม
ใช
ฮะพี่ตีแล้วเหรอครับ
่
โอเค
ผมอุปกรณ์ไม่ฟูลเลยครับ
คาตารุทำกล่องหน่อย
กล่องนะครับ
อืม
พี่จะแวะ เอ่อ เบรดขุดหาแร่เลยก็ได้ ส่วนพี่จะเปิดทางไป
เมเทอร์
Nether คิดว่านะ
โอเค ผมผมลง วาย ห้าแล้วครับ
วายห้านี่มันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ
คืออย่างที่บอกว่าทิ้งกฎกฎ default ของโลกนี้ไป
ใช่ กด default ของ Minecraft แล้วเสร็จแล้ว
เขาจะเปลี่ยนทำไมล่ะ
ถามคนทำ mod สิ ไม่ใช่ลุงเบนนะ ถามคนทำ mod
เจ้าของครับจะเปลี่ยนทำไมครับ
กูไม่รู้ กูอยากเปลี่ยนฟัก โทษโทษโทษ
ผมไม่ตัดแล้วกันนะ
ครับ
คอสตับบันเทิง
<laughs>
บันเทิงคดี
Hot stuff คืออะไรรู้ป่ะ
คือตักถังลาวา
อุ๊ย
คือตักลาวา
อุ๊ย อุ๊ย
ทำไมพี่
เจอ diamond
เปล่าเปล่าเปล่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อเจอลาวาบนหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่เจอ ตักลาวาแล้วตักน้ำไม่ขึ้นงงอยู่
เฮ้ยผมเอาบล็อกมาดีกว่าลืมเอาบล็อกไป เดี๋ยวเอาน้ำไปด้วย
ชิด หลบก่อน
เดี๋ยวนะทางทฤษฎีเราไม่มีไฟแช็ก
อ่าแล้วก็มีเหล็กแล้วก็มี gravel เด็กครับ
เวลมีไหมเอาเวลเอาเวลครับเวล
เฮ้ยไม่มี gravel
เวลอยู่ไหน
เออพี่มีขนแกะอยู่นะเอ้ยพี่มีไอ้นี่อยู่นะเขาเรียกว่าอะไร
ผมไม่มี gravel
ปริ้นเหรอ
เขาเขาขำอะไรกันอะ สีม่วงน่ารักวัด
<laughs> แชร์เชียร์กีฬาสีเฉยเลย
เดี๋ยว น่ารักลาเล่น
เออเอาทองไปครับแอปเปิลทองแล้วก็แจกจ่ายทุกคนเลย
โอเคครับเดี๋ยวทำให้
เออจะบอกว่า
พี่ครับมันใช้ทองล้อมไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ล้อมครับ
โอเคตอนนี้ได้แค่สองลูกครับ
เห็นหนังสือในกล่องไหมลองดูว่า
อ๋อ
ฉะนั้นเอาที่พี่ไว้ก่อน
enchant ได้เป็น sharpness หรือว่าไอตัวนั้นไหม
โป๊ะ
อ่าผมดูให้แป๊บหนึ่ง ของผมผม efficiency
โอ้ย
อันถูกสุดได้ efficiency
ไม่ไม่เอาไม่เอา
สีฟ้าเลือดเต็มหมดเลยอะ
เออสีฟ้าโอเคสีฟ้าอันตราย
อย่า
เมื่อกี้ผมผมโยนแอปแอปเปิลทองให้พี่แล้วพี่ได้รับแล้วใช่ไหมครับ
สุด ได้ได้ได้
อืมมีพี่แม็กกับพี่เจม pvp เก่งมาก
ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย
มาอยู่รวมกันอีก
โอ้ my god แล้วพี่ก็ไม่รู้มาก่อนเลย
อาฮาเลอร์ pvp เก่งมากครับ สกายวอลโหดมากแต่เป็นเวอร์ชันเก่าอะ
หมายถึงสีไหนนะ
ไม่ไม่พี่เจมส์แก pvp เวอร์ชันใหม่ไม่เป็นนี่เขาเล่าให้ฟังอยู่ว่า ไม่ได้เลย
pvp เวอร์ชันใหม่พี่ทำเป็น แต่พี่ไม่ค่อยชอบ pvp อยู่แล้วพี่ก็เลยไม่ไอ้นี่
ผมเป็นอยู่ เอ้ยเราอะ
พี่ก็เลยไม่ได้เทพ pvp
ตกใจหมดเราอะ ตอนนี้เจอเพชรแล้ว เจอเพชรมากกว่าสองเม็ด
อ่าผมว่าผมควรที่จะเอาน้ำวางบริเวณ
วัด
What the fuck
เรียบร้อยสีเหลือง เอ็กซิเบิลหายไปสองหลอด
โอเคผมอุดลาวาบริเวณนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผม
ไม่เจอเพชรแค่สอง
ฮัลโหล ฟิตเนสสตีล why are you
เจอ เจอสองเม็ด
What the fuck are you kidding me
ไม่เจอฟิต เลย อะไรอ่ะ
พี่พี่เอามาครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมช่วยขุด เราจะช่วยหา
โอ้ หนึ่งคนวางหนึ่งคนทุบดิครับ
เออมึงเอาไปแล้ว
อย่างนี้เร็วกว่า
โทษ
อ้าวเอาเอาไปแล้ว นี่สลับมือสลับมือวาง
เออก็ได้เหมือนกันนะ
นี่ไม่เจออะไรเพิ่มเติมแล้วเลยเหรอ พี่จะบอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงเราอาจจะต้องหนี border แต่ว่ามันเราก็ไกลอยู่อะ
เราไกลมากแล้วครับ เอาผมได้ผมได้ฟินแล้วพี่ได้ฟินแล้ว นี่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 เดี๋ยวนะ
ได้แล้วเหรอ
เอา flint and steel
เอา flint มาแล้ว steel เดี๋ยวผม craft flint ให้แป๊บหนึ่งอ่ะผมได้ละ
อืมน่ากลัว
พี่ทูครับผมให้เกียรติ
เออคือเออมีทองมีอะไรก็หาหาแร่เราต้องการแร่ทั้งหมดที่เราที่เราสามารถจะหาได้
อ่ะพี่ทูผมเอาไฟแช็กไว้ที่พี่แล้วกัน
ขอบคุณครับ
พี่มิ้นไหวไหมน่ะเอ้ยพี่อาร์มกินแอปเปิลทองนี่จำได้เขาไม่ได้เลือดเท่านี้
ต่างฝั่งนั้นไม่มีของอยู่นะ
โอ้ย แล้วพี่มิ้นแก
พยายามไม่วิ่ง
เป็นห่วงแม่เป็นห่วง
ไอ้นี่จะได้ไม่ลด
โอ้ย
เป็นห่วงเป็นห่วงเด็กแม่
กูทางกูทางไหนก็เจอลาวาไปหมด
ไอไอไอเบลดมาทางนี้เบสเบส
อ้าว
โทษโทษ
อ้าวที่โทษครับ
เอ้ย we need to go deeper
ฮะเดี๋ยว
อย่าเพิ่งเข้าหรือพี่หรือพี่ทูเข้าไปแล้ววะ
เข้าไปคนเดียวพอมั้งครับเผื่อรู้ว่ามันอาจจะไปโผล่จะแบบจุดกลางอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้กันทันนะเข้าไปคนเดียวดีกว่าผมหาเหมืองรอ
ยัง
ไอเบลดทางลาวาทางลาวาด้านล่างอ่ะทางนี้
ครับ
this way go ไปทางนี้มีเหล็กอยู่บ้างพี่นำร่องให้แล้ว
ครับ มีเลเวลอุ้ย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 
เอาแล้ว we need to go deeper เราเป็นกลุ่มแรกที่เข้าหรือเปล่าเฮ้ย
อะไรพี่
ได้ยินเสียงสเกล
ระวังนะ
ได้ยินเสียงสเกล
มันอาจจะอยู่พื้นที่อื่นมันอาจจะอยู่พื้นที่อื่นไม่อยู่ตรงนี้
ผมผมกดไอ้พายดูแล้วพี่
น่าจะอยู่บนหัว
ไม่มีไม่มีไม่มี
ได้ยินเสียงแมงมุม
ไม่มีไม่มีทางสะดวกพี่ตรงนี้ปักท้อหมดแล้ว
พี่ได้ยินพี่รู้สึกว่าเสียงมันเหมือนมาจากข้างบน
ไม่มี ข้างบนผมได้ยินแต่ทางขวา
ข้างบนพี่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นไปได้อาจจะอยู่ข้างบนทางนี้ทางนี้น่าจะมีถ้ำเพิ่มเติมแต่ว่าฟังฟังแล้วอ่ะน่าจะไม่น่าจะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่
ขุดเหล็กมาก่อน
พี่ ผมว่าพี่ปวดหัวร้อนแน่นอนเลยอ้าว <laughs> พี่ไอ้ตายตาย
คือเอาจริงๆอ่ะเข้าไปคนเดียวเพื่ออะไร
โอเคตอนตอนนี้ใน Nether ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยอยู่ครับแต่ของไม่ค่อยมีเลย
เพราะฉะนั้นเราควรที่จะอยู่ฝั่งโลกแล้วรอแล้วเก็บของ
อ้าวโห
มาก็ได้นะมาก็ได้นะ
เก็บ ทอง
มี fortress
มีถ้าถ้าเกิดสักใครสักคนหนึ่งเฝ้าไว้ด้านหน้าหาแร่อะไรเงี้ยเพื่อดูว่าอุ้ยไอ้เบรดเออโอเค
เฮ้ยพี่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 ทำอะไร
อุ้ยโทษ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 ลืมย่อง
ตกใจหมดนึกว่าพี่โดนพิก
ลืมไป
อ่าถ้างั้นก็ผมอยู่ฝั่งนี้แล้วคอยขุดแร่อื่นๆเพิ่มละกันนะครับ
แมน
แล้วก็เตือน
อ๋อมันมันไม่มีทางให้ไปเลย
เตือนนี่ด้วยนะเตือน
บอร์เดอร์
border
เราจะติดใน Nether แบบไหมนะ
เฮ้อเก็บเสียง ambient
ไม่เจออะไรเลย
ทำไมไม่ลง texture ลบสักทีวะ
ว้าวพี่มิน
Diamonds
อือหือ
Diamond
ที่บ้านทำมาไหม
Diamond
โอ้ยทนไม่ไหวหิวมากเอ้า
Diamond
Diamond
พี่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 มามาโผล่ spawner พี่
ฮะ
อ้าว
portal มาโผล่ spawner พี่โผล่
อ้า
คือไม่ได้
spawn
ว
ไม่ได้ไปที่เดิมเหรอ
โผล่ โผล่ spawner กับ stronghold โผล่พร้อมกันเลย
บันเทิงค่ะ
ช่วยด่วนอยู่ Y สามศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าลบสามศูนย์เจ็ด
อ่าเท่าไหร่นะลบลบสามศูนย์เจ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ม เอส จี ไปหาครับ
ไอ
อย่า อ่า โอเค whisper ลบสามศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า
ด่วน เมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่วิส
มี spawner
ไอก็
เดี๋ยวพี่วิส
spawner skeleton
อตเข้ามาว่ะอย่าเพิ่งนะไอก็อตมันเป็นไอ้นี่นี่ว่ะ
ลบสี่สองเจ็ด
spawner skeleton พี่ระวังนะ
อ่ะเบส
ผมเจอ stronghold อะ
กลับมาพิกัดนี้
ผมแล้วผมจะกลับยังไงพี่
แต่แต่ไกลได้บันเทิงอ่ะไกลบันเทิงเลยแหละ
เอ้าผมกลับผมยอมกลับได้พี่แต่พี่ทูกลับมาแล้วจะเจอแบบผมหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เจอแน่ๆยังไงก็เจอ
พี่บอกว่าพี่อยู่ใน fortress อะ
ฮะ โอ้โห skeleton พี่ skeleton เพียบเลยข้างนอก ตายแน่ พี่จำพิกัดเน Nether อันนั้นได้แล้วเปล่าครับจะได้สร้างอันใหม่ที่สมบูรณ์แบบให้
พี่อยู่บ้านอยู่แล้ว
โอเคพี่ save พิกัด Nether หน่อยครับแล้วสร้าง portal ใหม่
อ่าโอเคมันคือพิกัดที่สี่สองสี่สิบสอง
อ่าพี่ไม่มีเหล็กแย่มาก
แป๊บนึงนะ
พี่ไม่มีเหล็ก
พิกัดอะไรอ่ะ
อันนั้นอันนั้นคือพิกัดที่ประตูเลยนะตรงประตูเป๊ะ
ไม่ไม่พี่ ห้า อ๋อพี่แล้ว
เอ้ยเบรดเบรดมีเหล็กปะ
คือตอนนี้คือไปพิกัดห้า มีผมผมติดอยู่ใน stronghold ครับ กำลังกลับอยู่
มีเหล็กหนึ่งอันใช่ไหม
ผมมีเหล็ก ผมมีเหล็กแต่ว่าถ้า
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรดเบรดกลับมาที่สเอ้ยพอท่อตรง
ไปตอนนี้คือ
stronghold หน่อย
เออจะบอกว่ามันมี bookshelf ด้วยพี่ระวัง skeleton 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 อยู่ข้างหน้าผมพี่
เอาชีวิตให้รอดไอ้หนู
โอ้ยโดน damage จนได้
แปลว่าตอนนี้
โอ้โหมันมีลาวาด้วยอ่ะ
แปลว่าตอนนี้สีที่ save เลือดดีที่สุดก็คือสีแดง
อ่า ต้องเป็นมึงต้องเป็นมึงมาหาพี่แล้วแหละ
แน่ใจ เฮ้ย skeleton อีกตัวหนึ่ง
หึ
โอ้โหมันเข้าไปใน Nether กันหมดเลย
โอ้ยโดน damage สองหลอดเลยหลอดนึง
ฮะ
ไอ อะไรวะ
ทุกคนเข้าไปหมดเลยเหรอ
ผมว่าเกิดสงคราม Nether แน่นอนพี่พี่เปิดกล่องดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ
พี่ดูกล่องดูกล่องมันมันมันเราชนะแล้วพี่
ไม่ได้ขนาดนั้นปะ
เยอะมาก
ไอ ไอ
ตะ
ตะอยู่ไหนวะลบสี่ร้อยปะ
อ่าใช่ครับผมอยู่ลบสี่ร้อยยี่สิบลบสาม
ถ้าน้องวิ่งมาหาพี่ได้มันเป็นอะไรที่ดีมาก
อ้อ
ทำไมเหรอ
ผมทำทางกลับไปแล้ว อ้อผมติด
วิ่งไปหาพี่เหรอ
เออ
อันตรายอ่ะ
คือหมายถึงว่าวิ่งวิ่งเข้าประตูแล้วออกประตูปะหรือยังไง
พูด
เอ่อมาทางบกก็ได้เพราะถ้าเข้าไปในตอนนี้มันจะมีไอ้นั่นอยู่
บันเทิงใช้ได้ใช่ไหม
ผมว่าเกิด pvp ใน Nether แน่นอน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมเก็บ
ไม่ไม่ไม่คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีใครอยู่ใน Nether นอกจากเราอ่า
อ่า
ทีนี้ก็คือ ทีนี้ก็คืออ่าเบรดวิ่งเข้าไปในนั้นก่อนก็ได้เบรดเบรด
ผมกลัวแก๊สอะครับ
ไม่ใช่เราต้องไปเราต้องไปเจอกันก่อนเราต้องไปเจอกันก่อน
ปัญหา
Kataru
แล้ว
ปัญหาคือ
อยู่ที่ไหน Kataru อยู่ที่ไหนขอพิกัดขอพิกัด
ผมอยู่ผมอยู่ที่แรกเลยครับผมอยู่ที่อ่ะ
ลบเท่าไหร่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม whisper ไปหาพี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผม whisper ไปอ่า
แยกแยกทางขุดเลยก็ได้นะ
truefaster อ่า
เหมืองเจอเหมือง creeper ด้วย
ผม whisper ไปแล้วพี่เห็นแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห
ผมบอกแล้วบันเทิงคดี
ไม่ใช่
ทองดีมากเลย
อุ้ยไม่แป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมเผลอตีพี่แสดงว่าตีได้
อืม
Friendly Fire
โอ้โหมันต้องไปทางเนี้ยอะ
คือตอนนี้ถ้าจะให้ผมไปหาพี่อะผมมีปัญหาตรงที่ว่าผมไม่สามารถแบกของทั้งหมดไปได้
โอ้ไม่อะทางที่เราทางที่เราต้องผ่านไปเจอพี่คาตะมันเป็นถ้ำหมดเลยอะครับ เป็นถ้ำหมดเลย
เชี่ยม
ไม่เป็นไร
เชี่ยมละพี่อยู่ไว้สิบสาม
ผมฟาสบิดไปได้นะพี่มันไม่มีมอนเลยอะ
เอ่อคือตอนเนี้ยพี่อยากได้โต๊ะ enchant มาก
อืม
และเราก็มีทองอยู่เยอะ แล้ว
ไม่มี
พี่เจออะไรบางอย่างใน Nether ด้วยมันดีมาก
อย่าอย่าอย่า
เอางี้พี่เดี๋ยวผมไล่รายชื่อของในกล่องไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพี่ให้ผมพกอะไรกลับมาบ้างก็บอกแล้วกันนะ
เราต้องผ่าน อุ้ย เฮ้ยเราต้องฆ่า creeper
แล้วเดี๋ยวผมจะพกไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเผาเหล็กเอจุดนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว รีบไป
วิ่ง
ๆเดี๋ยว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  เดี๋ยวคือพี่ไม่อยากทิ้งเอ้ยชั้นหนังสือเก็บมาหมดแล้วป่ะ
ผมเก็บมาหมดครับ
ชั้นหนังสือฝั่งอ๋อฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับมีสามสิบอัน
เออเสียดายว่ะ
มีสามสิบ
คือในเนพี่เจอ Nether Fortress ไง
อ๋อ
ฉันหนังสือเยอะพอที่ทำเวลสามสิบอะครับ
คือพี่เจอ Nether Fortress มันหมายความว่าพี่ไม่มีโอกาสที่จะทำยาแล้วพี่กลับมาเมื่อกี้เพราะว่าต้องการที่จะทำโล่ เอ้ย
โลออโต้
คุ้มกันพี่พี่เจอทองพี่จะไปเอาทอง
อ๋อผมมองผมเดี๋ยวมี creeper
พี่ทูครับพี่ทูครับ
อย่าล่วงไปนะมัน creeper ขึ้นมาได้นะ
ของทั้งหมดทั้งของทั้งหมดทั้งมวลเผาเสร็จแล้วครับ I'm moving ครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจ
ผมกำลังผมกำลังจะ move ไปผมจะทิ้งโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคราฟใหม่ได้
เบรดกระซิบไปหาไอ้นั่นเพื่อบอกพิกัด
เอ่อ ฝากคุ้มกัน
บอกพิกัดมันทีบอกพิกัด
เหล็ก
ให้ทางนู้นน่ะมาให้ทาง
อ่า
ลบสามหนึ่งหนึ่งสี่แปดสามคือผมว่าผมทำทาง
นู้นเป็นฝ่ายมา
กลับไปได้นะครับ
อ่าพี่ทูครับ
ได้ได้ลุยเลย ครับ
อ่าดาบไม้
ทิ้ง
enchant enchant book เก็บ
เก็บ
Enchant Book เก็บ
เนื้อเก็บอยู่แล้ว
เนื้อไม่ต้องเก็บเนื้อแม่งเยอะมากเลย
ให้ผมเจอทองสองจุดพร้อมกัน
อะ torch ผมเก็บมาแล้วคันธนูลูกธนู
ให้เจอทองเยอะเลย
อ่าขาธนูธนูจำเป็น
อ่าไม้ไม้ไม่ต้องแล้วเพราะ
เออ
ไม่ไม่ต้องพี่ก็มี
ว่าที่พกที่ตัวผมเยอะ cobblestone
cobblestone ไม่ต้อง
อ่า andesite
andesite ไม่ต้อง
sandstone
แซ
แซน
gravel
แซนไม่ต้อง
gravel เก็บมาก็ดี
ไอเวลเก็บ
เก็บมาก็ดี
sand
ควร
sandstone
เก็บเก็บ
จะทิ้ง
เก็บเป็นดับไว้ท้าย
ควรจะทิ้งอะไรไป crafting table ทิ้งไปก่อนเพราะเดี๋ยว craft มาใหม่ได้
อ่า
diorite granite ไม่จำเป็น stone axe ไม่จำเป็น
หินไม่จำเป็นทั้งหมดครับอุปกรณ์
อ่าขนไก่
ไอ้เหี้ยสำคัญ
ขนไก่
ได้ทำธนู
ลูกธนูสำคัญมาก
เหรอ
และแอปเปิลมีปะแอปเปิลเก็บมาแล้วปะ
แอปเปิลสี่อันครับ โอเคผมขออนุญาตทิ้งหินนับตั้งแต่บัดนี้เอ้ย redstone เรามีอยู่ stack เก้าอ่ะพี่
มัน มันผมจะเจอคนหรือเปล่า
เราจะเก็บไหม
เดี๋ยวเร่งเสียงเกมดีกว่า
พี่ทูครับ
ครับ
redstone stack เก้าครับ
เออ redstone ไม่ต้องเก็บ
เรียบร้อย
โอเค ถ้าอย่างนั้นตามนั้นไม่น่ามีอะไรแล้ว กระดูกไม่ต้องเนาะ
ไอ้เบรดเบรด
โอ้ย ครับ
ขุดไปหาขุดไปหาเลยทั้งสองคนพยายามขุดเข้าหากันเร็วเข้า
อ่า
อ๋อ
เลสส่งพิกัดมาหรือยังสามร้อยสามเอ่อลบสามร้อยสิบสี่แปดสิบสามเหรอ
ส่งไปแล้ว
ลบสาม
แล้วผม
ลบสามสิบสี่แปดสิบสามเหรอ
สามร้อยสิบสี่ กับแปดสิบสามตอนนี้
บันเทิงคดีมากๆ
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนพิกัดใหม่ครับพี่ทูอยู่บนหัวผมอ๋อ ผมจะตั้งพิกัดหลักเป็นตรงไหนดีครับ
คือจริงๆอะให้พี่วิ่งผ่าน Nether ไปเลยก็ได้เว้ย เพราะพี่เก็บของแล้ว
ไม่คือ ปัญหาเดียวคือ พี่กลัว Nether เพราะอะไรรู้ป่ะมันมี
เจ็ดเจ็ด
skeleton อยู่
ฮะ
สามหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
Wither อะนะ
ไม่ใช่มันเป็น skeleton ที่ทาง
สเกลเลย
ทางพี่อ่ะทำให้มันเกิดแล้วมันหลุดเข้าไปใน
มัน
Nether
เราทุบ spawner หรือยังครับ
เวน บันเทิง โอเค
โอเคมันทิ้งอะไรอยู่ในกล่องบ้าง
สาม ตอนนี้ที่ทิ้งไว้ในกล่องใช่ไหมครับ อ่า ทิ้งดาบสามเล่ม
เป็นหินทั้งหมด
เป็นดาบหิน
โอเค
อ่า มีไม้ birch ห้าอัน crafting table หนึ่งอัน
เออเก็บ
oak plank ยี่สิบหกอัน กระดูกหนึ่งชิ้น อ่าพลั่วขุดดินหนึ่งอัน
กระดูก
cobblestone ยี่สิบหกก้อน diorite แปดก้อน sandstone เก้าก้อน andesite ยี่สิบสี่ก้อน granite หกก้อน ขวานหนึ่งอัน เป็นขวานหิน
ขวาน
แล้วก็ redstone dust เก้าอันครับ
อ๋อโอเค
โอเค รอรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะให้สัญญาณให้เข้า Nether เก็บของไว้
เอาอันนี้อยู่ไหนเนี่ยครับ
เดี๋ยวพี่รอวิ่งละ ผมรอวิ่งละ
อ๋อผมเจอทางกลับแล้วผมเจอทางเข้า Nether แล้วผมไปรับครับ
เดี๋ยว กินก่อน
ผมเลือดเยอะอยู่ ทีมเราเลือดเยอะแล้วนี่ทีมเราเลือด
โอเคเข้ามาได้
โอเค ผมจะรีบวับ ผมจะรีบวิ่งละ
ไม่นะทีวี
โอเค
ผมเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วผม
โอเค
โอเค
มารับด้วยไปรับด้วย
Kataru กลับเข้าที่เดิม Kataru กลับเข้าเข้า portal เหมือนเดิม
เดี๋ยวเข้า Nether นะพี่
ไม่ต้องไม่ต้องเบสเบสอยู่เฉยๆเบสอยู่ที่เดิม
แล้วอยู่เฉยๆ เรากำลังไปหา
โอเครอดแล้ว
อ่าโอเคทีนี้
โอเค
อย่าลงไป
ตั้งฐานตั้งฐานตรงนี้ ตั้งฐานตรงนี้เลย
โอเค
ตั้งฐานครับทุกคนมีเตามีอะไรวางลงให้หมด
อันนี้ไม่ใช่ stronghold เนี่ยผมนึกว่า stronghold
มันเป็นสถานที่ที่ generate ขึ้นมา
โอ้แสบแสบหูมาก
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Stronghold โดยพื้นฐาน
โอเค
อ่า โอเค พี่ทูครับ นี่คือสิ่งที่พี่วอนครับ วางตรงไหนครับ ตรงนี้แล้วกันเนาะ
วางเลย เอาไอ
แล้วก็ anvil
อันวิวด้วย
เอานะ เอานะ พี่จะไปทำภารกิจเสี่ยงตายในระหว่างนี้พวกนาย พยายามพัฒนาตัวเองเอาเหล็กเผา รู้ใช่ไหมว่าชุดเกราะ ชุดเกราะไอตัว protection หนึ่งบวกกับชุดเกราะ protection หนึ่งได้มาเป็นไอ้นั่นได้เป็น
Protection หนึ่งเอ้ย Protection สอง
protection สองใช่ใช่ ลุย ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมันพัฒนาแต่ระหว่างนี้พี่จะไปลุย
พี่ฝากทำ
Nether เดี๋ยวมา
ไอพี่ฐานฐานฐานไม่พอ
ขอให้พี่บันเทิงคดีครับ พี่มีอยู่ห้าสิบเก้าอันพี่พี่กำลังจะยัดใส่เตาเผา
เอ้ยฐานฐานพอ เอาผมผมหาเรียบร้อยแล้วอะ
จะหาแร่จะพัฒนาตัวเองยังไงก็ตามแต่ เดี๋ยวพี่มา
ผมอยากไปช่วยอะไปช่วยทำไมอะ
ไม่ต้อง ช่วยพี่อยู่นี่ดีกว่าพัฒนาตัวเองปะ
เฮีย โอเคเลย นี่วายยี่สิบเจ็ดสูงมาก
รู้ใช่ คือรู้ใช่ไหมไอ อะไรนะไอตัว มีมันมีกระจกไหมเนี่ยมันมีทรายไหมแถวนั้นนะ
ไม่มี
อ๋อเอาเราทิ้งทรายไปแล้วนี่
อืมเดี๋ยวค่อยไปหาข้างนอกได้มั้ง
ทิ้ง sandstone ไป
ผมทิ้งสองพวกเราทิ้งสองรอบมันเนี่ย
อ่า
เหมือน border ไม่ไม่ไม่มีการขยับ
มี protection ด้วย protection หนึ่ง
ทุกคนทำชุดเกราะให้อย่างน้อย
หนังสือ
protection สาม
ลุงมีธนูแล้วเนี่ย
อ่า พี่แนะนำว่าควรที่จะ แล้วแต่ใช่ไหมว่าจะใช้หนังสือหรือจะใช้ไอ้นู่นแต่ว่า
ได้ทำได้ทั้งคู่
ดูจากลักษณะต้องใช้ไอ้นี่แล้วล่ะลักษณะต้องใช้ไอ้
หนังสือแน่นอน
อ่าเหล็กไม่ต้องใช้เหล็กละ
เปิดเอ้ยเจออะไรไม่รู้ เจอถ้ำ
หาแร่หาอะไรก็หาไปนะ
Sandstorm just the price we pay
ทางทางนี้ไม่ผ่านทางทางนี้เจอถ้ำ
just another product of the day
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยพี่
ถ้าเกิดเจอในโลกเจอในโลกจริงกูจะดีใจมาก
ครับ
แต่นี่กูไม่ดีใจเลย Wither
อะไรอ่ะ
เจอ
Ghast อีก
โอ้โหพี่
บันเทิงคดี อ้าว end of episode สอง
โอเค สำหรับ episode นี้
เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เจอกัน episode หน้าครับ Goodbye
Goodbye.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ